วิธีติดสติกเกอร์ตัวหนังสือขนาดใหญ่โดยไม่ใช้เทปยก ทางร้านเราจะมีแบบที่ลูกค้าสั่ง จะกำหนดขนาด เต็มของสติกเกอร์แล้วก็เป็น marker ครึ่งหนึ่ง วิธีการทำให้ลูกค้าทำความสะอาดพื้นผิวที่จะติดให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ขีดเส้นใต้ตัวหนังสือ ตามขนาดที่ออกแบบไว้นะครับ จากในแบบจะเป็น 60 เซน แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งตาม marker นะครับ จะครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่ 30 เซนติเมตร ต่อมานะครับ จะเป็นสติกเกอร์ที่เรา ทำไว้ให้ลูกค้าลอกพื้นออก เมื่อลอกสติกเกอร์ออกได้แบบนี้แล้วครับ ให้ตัด ให้เป็นแบบนี้ครับ โดยทางนั้นเราส่วนมากจะแยกสระออก เพื่อง่ายในการติดครับ จะได้ ข้อความตามแบบ สำคัญเลยครับ ขั้นตอนต่อมา เวลาลอกให้ฉีกออกแค่ครึ่งท่อนล่าง ประมาณ 1 ใน 3 ของความสูงสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก่อนติด ข้อสังเกตก็คือ ตรง marker ตรงกลางตัว หัวต่อเต่าครับ ให้สังเกตดีๆว่า มันอยู่จุดกึ่งกลางตรงไหนของต่อเต่า แล้วเรามาดูพื้นที่ที่เราจะติดจริง สังเกตนะครับ ตรงกลาง ตรงนี้ ให้อยู่ มันจะมีเส้นตัดสีแดงตรง marker ขึ้นมาต่อเต่าให้เรา กะ ให้มันตรงตามแบบครับ รีดสติกเกอร์ส่วนที่ว่าลอกออก ด้านล่างนะครับ เสร็จแบบนี้ ต่อไปครับแล้วก็ ฉีก ทีละตัวแล้วก็ ติดครับ ใช้การหรือแผ่นรีดเข้าให้เข้าที่ครับ หรือจะทีละ2ตัวก็ได้ครับ แล้วส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนกันครับ ลอกด้านใต้ออกประมาณ1 ใน 3ของ ความสูงของสติกเกอร์ครับ แล้วก็มาต่อให้สังเกตช่องไฟนะครับ ให้มัน ได้ระยะ ที่สวยงามแล้วก็ ติดตามเส้นที่เราขีดไว้เลยนะครับ แล้วก็ลอกส่วนบนออก แล้วก็ติดทีละตัว2ตัวแล้วแต่ ถนัดครับ อาจจะมีบางส่วนที่แบบ หลุดออกจาก แยกออกจากตัวหนังสือหลักนะครับ ให้ ใช้คัตเตอร์หรือว่าเล็บเราก็ได้ครับ ลอกออกมาแล้วก็ เล็งแล้วก็ติด แล้วก็จะเหลือ สระ ก็ดูตามแบบเลยครับว่าสระอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้สติกเกอร์ที่ ตามแบบ ตามความยาวตามขนาดจริงครับ ติดง่ายครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสติกเกอร์สามารถสั่งตัดได้ที่เพจหมีตัดสติกเกอร์เว็บไซต์ bearcutsticker.com นะครับ ขอบคุณครับ